กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผม TRAHA นั่นเองนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิครับผม TRAHA นะฮะโกบอนนะฮะ <laughs> โอ้ไปจำอีกเกมหนึ่งนะก็เปิดจริงแล้วนะฮะซึ่งผมไม่ได้ stream เปิดระบบเลยไม่ง่วงไม่ไหวนะฮะน็อกเลยนะฮะ มัวแต่เล่นเกมเมื่อวานนี้นะแล้วก็ฟาร์มของเนาะก็ใครมองหาร้านเติมเกมนะโอท็อปอัพนะรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะฮะไม่ว่าจะเกมยักษ์ใหญ่ใน store ไทยมีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ที โอ เอฟ นะฮะและ Unlock Tactic ทู นะฮะ อาร์ วี นะฮะ Genshin Impact มีหมด แต่ตอนนี้ Undecember กำลังเป็นที่นิยม แล้วก็ เกม Aco เนาะ Echo Calip นะที่ผม stream อยู่เนาะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน เติมด้วยนะทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแทนเพจด้วย ใครที่ต้องการเติมแพ็คอะไรก็แคปแพ็คหน้าจอนะฮะ ทักไปที่เพจได้เลยจะมีแอดมินบริการท่านอยู่ที่นั่นนะผมเนาะ ฝากร้านไปด้วยนะครับสำหรับ Over Top Up นะฮะร้านเติมเกมถูกราคาสะดวกปลอดภัยนะฮะไปเข้าเกมกันก่อนเลยครับผม อ่ะผมเล่นด้วยแขกก่อนนะครับผม แขกนะไม่ใช่อาบังนะครับผมไป ไฟล์ใหญ่มาก อ้าว อะไรของมันวะเนี่ย อ่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง นะครับผม ผมจำได้ว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์เดียวมั้งนะฮะ เลือกซ้ายหรือขวานะครับผมเลือกซ้ายแล้วกันนะ ชอบความสีแดง ร้อนแรงไปเลยเชียว ก็จะมีแผนที่ร้อยต่อร้อยคนอ่าร้อยร้อยคนสู้กันเนาะประมาณนั้น เอ๊ะไม่ต้องเลือกอะไรมาก ไปชุดนี้สวยว่ะอุ้ยนี่เท่มากนะครับผม ของเราต้องเป็นผู้หญิงนะ เล่นให้แบบเป็นตุ๊ดไปเลย เดี๋ยวผมหาสีผมไม่เจอว่ะ สี โอ้ยทรงตะเกียดีแล้ว สีอยู่ไหนวะ <laughs> หาสีไม่เจอ Body Face Color เอานี่ไง เฮ้ยเราต้องผู้หญิงผมทองวะ ทำไงให้มันทองวะ เฮ้ย สีทอง นี่ไงกดตรงนี้นะผม นี่ ต้องทองเหลืองๆเยอะๆหน่อย นี่โดนใจชายเลยครับผม โดยเฉพาะชายอย่างข่อย ไป ไป อ้าวไม่ได้เหรอ พองไหม นี่เหมือนแป้งสาป่องซาวไหม <laughs> เหมือนปะ เท่ดีนะ เดี๋ยวค่อยมาสร้างใหม่ครับผมไปดูระบบเกมก่อนนะฮะ นี่ มาถึงก็ฉากอันน่าสะพรึงกลัว อัศวินคนหนึ่ง ได้ทรมานนักโทษหนึ่งคน ลากไปทั่วพื้นปฐพีด้วยนองด้วยเลือดเนี่ย เลือดเลือดนั้น ก็มาจากบรรดาฮีโร่ และพวกที่ลุกลานไม่ใช่หรอกไปดีกว่า ขี้เกียจเสียเวลา ไป ไปดิ บอกแล้วภาพมันสวย ตามข่อยมา เดี๋ยวผมลงคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวผมก็ stream นะไม่ต้องห่วง ไอ้ย่าย่าแม่งเหมือนย่าแบบย่าหลอกลวงมาก ไปก่อนเดี๋ยวข้าล้างท้ายเจ้าไว้สืบสับโอแบงโคตรมันลื่นปื้ดเลยท่าน นี่ใน BlueStacks นะ ลื่นปื้ดเลยอ่ะมันด้วย โอ้โห ท่านเอ้ยงานดี เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเรามา stream กันนะวันนี้ มาแต่หัววัน ให้ใช้ skill อะไรครับเนี่ย โอ้โห แม่งเพิ่งเคยเห็นนะ ดาบผ่าหิมะนะครับผมไม่ใช่หิมะด้วยครับผ่าหินเนี่ยครับผม โอ้โหฟันหินออกเป็นสองเสี่ยง เออแล้วทำไมผมไม่เลือกอาชีพวะ ผม ผมมาเลือกอาชีพนี้ เพื่อเหตุใด มาเปิดอ๋อมันเลือกอ๋อช่วงแรกๆมันจะไม่ได้เลือกอาชีพเหรอวะ เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆครับไม่เคยเล่น เฮ้ยอาชีพเวทเจ๋งว่ะ ตะกี้ระยะไกลเออระยะใกล้อันนี้ระยะไกลได้นะผมนี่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  นี่นี่นี่สบายเลยครับผม ปัง อุกาบาตลงมา สายฟ้าจุฟาดลง สิงโตเพลิง เรียบร้อย อ่าช่วยน้องคนนี้ ดูบรรยากาศนะแบบลมแรงมากนะได้ใจ ไปไหนครับผม ไปไหนครับผม คุยกับมึงเหรอ อ๋อต้องคุยนะครับผม เปลี่ยนอาชีพอีก เฮ้ย มันเปลี่ยนอาชีพได้เยอะจังวะ อันนี้มันเหมือนมันให้เราลองอาชีพนะครับผม ว่าชอบอะไร มีอาชีพแท้งนะครับผม มันมีเจ็ดอาชีพนะครับผม อ่า อย่างที่เขาว่ามาเจ็ดอาชีพ มีระบบ พี วี พี พี วี อี นะครับ มีหมดแหละ กีวงกีวอ อาชีพนี้ต้องเป็นอาชีพแท้งให้เพื่อน โอเค สวยงาม ฉากแรกนะฮะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ เห็นไหม สามร้อยหกสิบ องศาจริงป่ะ เฮ้ย โอ้ย ถึงกับสำลักเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย แต่คลิปมันแปลกๆว่ะ ไปไหนวะ Talk with Mayor อ้าว ต้องวิ่งเองเหรอเนี่ย quest เออ ต้องวิ่งเองว่ะ มันไม่ auto ว่ะ นี่ยังไม่ได้ปรับภาพเลยนะผม ลองไปตั้งค่าไหม นี่ฮะ มันมีจุดหมายบอก ภาพสวยนะ คัดทรง cutscene เนี่ย เนี่ยดูดิ ทำออกมาค่อนข้างจะดีมากนะผม อย่าบอกนะ มาเป็นฝูงเลยคราวนี้ เอื้อ โยนข้าทำไม วางดีๆข้าก็ได้ อัศวินชุดเกราะดำ โอ้โห แม่งซันโวมาถึงนี่เลย โหดเกินว่ะ อย่าบอกนะกูต้องเจอไอ้นี่ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห อ่า นี่คือดัชหลบนะฮะ อ่า โอเค โอเค ไม่รู้ผมจะหลบทันหรือเปล่าเนี่ย อ่า ท่ามาแล้ว ตึม ซุ่มนะฮะ ตึม อัศวินกูตายแน่อย่างเงี้ย ดูเลือดผมนิดเดียวเอง ตึม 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 เฮ้ย เรียบร้อยเลยเรา โอ้ มันแข็งแกร่งเกินไปนะฮะ เฮ้ย คัดทรงคัดซีนี่โอเคมากนะฮะ ไอ้เหี้ยไม่แพ้ยังไงดูตัวเบลเลอร์เลย ก็เรียบร้อยโดนจับนะฮะ ฉาก cutscene แรกนะผม ตอนนี้มันจะให้เราเลือกสายแล้วนะผมว่าจะเลือกสายอาชีพอะไร ผมขอเป็นนักเวทผู้แข็งแกร่งแล้วกันนะครับผม นี่ผมก็เลือกฟึบ เป็นเวทน้อยนะฮะ มันจะมี quest ให้ทำตามสตอง story นะฮะประมาณนี้เลย นะฮะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ TRAHA นะฮะ เดี๋ยวมาเปิดระบบกันยาวๆนะฮะหลังจากทำคลิปแล้วเนาะ เออมาเปิดระบบกันยาวๆว่า มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะแต่ว่าที่เล่นมาแรกๆ ภาพสวยประทับใจมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่าร้านเติมเกม โอ Top Up ด้วยนะยังไงก็ ทักไปที่เพจพี่เขาก็ได้ว่ารับเติมเกมนี้ไหมแล้วก็ คอยสอบถามได้นะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม